นาฬิกา automatic skeleton ราคาไม่ถึงหมื่นมีอยู่จริงกับแบรนด์ ciga Design The Eye of Horus สวัสดีครับกับรายการ Watch is it วันนี้มีนาฬิกาที่ผมว่าทุกคนน่าจะชื่นชอบด้วยหน้าตาที่ดูค่อนข้างเท่แล้วก็ล้ำสมัยมากๆ แต่ราคาเข้าถึงง่ายๆ จิ๊ดเดียวครับ เพียง 199 เหรียญหรือประมาณสัก 8,000-9,000 บาทเท่านั้น มาดูกันครับว่านาฬิกาหน้าตาเป็นยังไงครับ กับ Ciga Design ที่อยู่ในมือ ต้องบอกว่าผมก็มีโอกาสไปโซนอีกแล้วนะ ผ่านทาง Indiegogo แล้วก็ไปกดซื้อมา ซึ่งวันนี้ผมเชื่อว่าเพื่อนๆ ถ้าเกิดสนใจเข้าไปในเว็บไซต์ของ Ciga Design ก็น่าจะยังซื้อได้ในราคาบวกลบประมาณนี้ 7-8,000 บาทนะครับ ก็รวมค่าขนส่งรวมทุกอย่างแล้วก็อยู่ประมาณนี้แหละอ่ะมาแกะไปพร้อมๆกันเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าอันนี้รอบนี้เป็น Unboxing นาฬิกาเป็นนาฬิกาที่ผลิตในประเทศจีนแน่ๆนะเพราะว่าแบรนด์ Ciga Design เนี่ยต้องบอกเลยว่าเริ่มต้นจากคนที่เป็นนักออกแบบสถาปัตยกรรมที่เคยออกแบบตัวของสนามกีฬาที่เรียกว่า The Nest ในโอลิมปิกที่ปักกิ่งนะครับ ก็เป็นคนออกแบบ โดยเขาเนี่ยคำนึงมากๆนะที่อยากจะออกแบบนาฬิกาที่ดูเท่ล้ำสมัย แล้วก็ในราคาที่ค่อนข้างจับต้องได้แบบสบายๆนะ รอบนี้มากับตัวนี้ ที่ชื่อว่า The Eye of Horus ก็เทพฮอรัสนะครับ เป็นเทพที่ขึ้นชื่อในฝั่งของอียิปต์นะครับ ก็จะเป็นตาแห่งสวงสวรรค์แล้วกันนะ ก็ผมว่าแพคเกจจิ้งทำมาค่อนข้างดีนะ แบนๆเรียบๆอย่างนี้เลย เดี๋ยว เวลาได้มาเนี่ยครั้งแรกๆที่ผมเคยได้ของตัว Ciga Design เนี่ยก็จะรู้สึกว่าเหมือนได้หนังสือมาเล่มนึงครับ แล้วก็มาในลักษณะแบบนี้เกือบทุกครั้งตั้งแต่รุ่นแรกที่ผมมีจนถึงปัจจุบันนะ ผมเคยซื้อกับ Ciga เนี่ยหลายรอบแล้ว แล้วก็เคยมีช่วงที่ Ciga เองทำงานร่วมกันกับเสี่ยวมี่ด้วย แล้วก็ออกนาฬิกาของ Ciga Design หลังๆนะครับ Ciga Design ก็ไปคว้ารางวัลมากมายในเวทีโลกนะครับ วันนี้ผมก็เอาเรือนนี้มาเล่าให้กับทุกคนได้ฟัง เพราะว่าด้วยความคิดของดีไซเนอร์เนี่ยเขาต้องการที่จะเชื่อมโยงสิ่งที่เขาเห็นเข้ากับนาฬิกา เพราะเขาชอบนาฬิกา เพราะฉะนั้นซีรีส์นี้ก็คือ Eye of Horus อย่างที่ผมเล่าไปนะก็เป็นของอียิปต์และดูรางวัลที่เขาได้ครับ Ciga Design นี่กวาดรางวัล Red Dot มาอย่างมากมายนะ แล้วก็อีกหลายๆรางวัลนะ รวมทั้งล่าสุดก็ GPSG นะ ก็เคยได้รับรางวัลด้วยเช่นกัน แต่ไม่ใช่รุ่นนี้นะ รุ่นอื่น มาดูแล้วกันครับว่านาฬิกาเป็นยังไง ตัวนาฬิกาครับจะอยู่ในกล่องที่มีลักษณะคล้ายๆกับหนังสือ เพราะเราเปิดไปหลายๆหน้าแล้วนะ แล้วก็ตัวนี้ครับพระเอกของเราก็คือตัวนาฬิกาโห เบามากอ่ะเบาตกใจอ่ะเดี๋ยวขอเอาสายออกมาก่อนนะก่อนที่จะไปเนี่ยผมขออนุญาตเล่าก่อนแล้วกันว่าตัวเรือนนาฬิกาเนี่ยเป็นยังไงมายังไงขนาดเท่าไหร่เครื่องเป็นยังไงกระจกที่เห็นเนี่ยเป็น mineral glass ก็คือกระจกธรรมดาเนาะแล้วก็ขึ้นลานได้ด้วยการขึ้นลานแบบนี้ตัวเรือนนะครับ 47.3 คูณกับ 48 มิลก็คือแทบจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสอยู่แล้วนะครับ ไม่รวม crown นะ 48 มิลลิเมตรความหนาอยู่ที่ 12.1 มิลลิเมตรน้ำหนักนะครับน้ำหนักตัวเรือนทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ 49.6 กรัมเท่านั้น ก็ต้องบอกว่าเฮ้ยใช้ได้นะแต่ถ้ารวมสายเนี่ยอยู่ที่ 67 กรัม ตัวเคสนะครับตัวเคสทำจาก bio ceramic คุณเนาะเหมือน Swatch เลยก็พลาสติกอะไรครับ ไปกันต่อครับมาดูด้านหลังนิดนึง มาเครื่อง auto ใส่เครื่อง auto มาด้วยเพื่อนๆเรียกว่า Caliber CD01 นะครับแล้วก็พัฒนาขึ้นมาโดยเฉพาะสำหรับ CIGA Design เลยเพราะว่าเป็นเครื่องแบบ skeleton นะครับ สามารถสะสมหรือเก็บพลังงานได้สูงถึง 40 ชั่วโมงตัวเครื่องนะครับสะสมพลังงานได้ 40 ชั่วโมงแล้วก็ทำงานที่ความถี่ 21,600 รอบต่อชั่วโมงบวกลบอยู่ที่ 30 วิต่อวัน มาดูกันครับว่า detail ที่ทาง Ciga ใส่เข้ามาเนี่ยผมว่าไม่ธรรมดาจริงๆนะเพราะว่าเป็นนาฬิกา skeleton ที่เขาตั้งใจจะทำเครื่องขึ้นมาใหม่สำหรับใส่ลงไปในรุ่น The Eye of Horus เลยความพิเศษอยู่ที่เข็มวินาทีครับตัวเข็มวินาทีเนี่ยเป็นรูปตาของเทพฮอรัสเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะผมขอขึ้นลานก่อนเสียงลานครับ มาโอเคเดี๋ยวผมขอเขย่าด้วยนะเป็นการทำให้ฝั่งของตัว Balance Wheel แล้วก็จัดกรอบเนี่ยมันทำงานนะ โอเค เริ่มทำงานแล้วครับเราจะเริ่มเห็นตัวของเข็มวินาทีที่เป็น The Eye of Horus เนี่ยเริ่ม move และเริ่มขยับนะครับแล้วก็เข็มชั่วโมงอยู่ตรงนี้เข็มนาทีอยู่อย่างนี้เป็นเข็มรูปแบบ skeleton ด้วยแล้วก็ที่ผมเลือกเนี่ยผมเลือกตัวเรือนเป็นสีดำตัดกับอะไหล่ทั้งหลายเนี่ยที่เป็น pink gold นะเป็นการเคลือบ pink gold นี่มี The Eye of Horus อยู่ตรงนี้ด้วยแล้วก็ตัวเม็ดมะยมเนี่ยจะมีสีดำๆให้ความรู้สึกคล้ายๆกับเป็นทับทิมเป็นอัญมณีเป็นนิลเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ไม่ใช่นะผมเข้าใจว่าเป็นพลาสติกแหละนะขออนุญาตใส่สายก่อนแล้วกันนะถือนาฬิกาเปล่าๆมานานละสายนะครับเป็นสายซิลิโคนนะที่มี Quick Release แล้วก็มีโลโก้ที่เขียนว่า CIGA Design พร้อมสัญลักษณ์ The Eye of Horus แล้วก็ตัวของ Buckle นะก็เป็นโลหะ เคลือบ PVD สีดำนะครับแล้วเขียนว่า CIGA Design วิธีการประกอบก็ค่อนข้างง่ายมากครับเพราะว่ามี Quick Release มาใช่ไหมเราก็ใส่เข้าไปข้างหนึ่งครับเกี่ยวครับ ปล่อยมันก็เข้าแล้วครับวิธีการเช็คนะว่าสายเนี่ยเข้าไม่เข้าก็เสียบเข้าไปก่อนครับดึงสลากลงแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับในส่วนตอนที่เราขยับนะถ้าเกิดมันไม่เข้ามันจะเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นควรจะต้องเขย่าหรือขยับสายเนี่ยก่อนนะครับว่ามันแน่นแล้วเราถึงปล่อยออกมาไม่งั้นเดี๋ยวเรารีบทำแล้วมันจะหลุดออกจากมือนะครับ มาดูกันนิดนึงครับตอนนี้เดินแล้วผมดึง1ตึ๊กนะครับ1 step มีแค่ step เดียวเนื่องจากเป็นนาฬิกา skeleton นะครับก็สามารถที่จะตั้งเวลาได้เฮ้ยผมว่าใช้ได้นะถ้าบอกว่าเอ้ยเป็นเครื่องจีนทำได้ขนาดนี้เวลาที่ผมดูว่าเครื่องเนี่ยมันโอเคไม่โอเคผมจะดูตอนกดเม็ดมะยมครับเพราะถ้ากดเม็ดมะยมแล้วเข็มนาทีไม่ขยับเลยเนี่ยผมถือว่าเครื่องแบบนี้ทำได้ดี mechanic พวกคอไก่พวกอะไรเงี้ยถือว่าทำมาในระดับของนาฬิกาคุณภาพสูงแน่นอนครับเขาอาจจะไม่ได้ขัดแต่งเครื่องนะแต่ก็ใช้วิธีการก็คือชุบเงากับโลหะเกือบทุกชิ้นนะครับแล้วก็ด้านหลังนะถึงแม้ว่าจะไม่ได้ทุบเงานะครับแต่ก็มีการขัดแบบกองเดอะเจนอีฟเนี่ยที่ฐานของโรเตอร์นิดหน่อยอะก็พอเป็นกรุบกริบนะพอเป็นพิธีสวยงามดีครับค่อนข้างสวยมากสำหรับสีของ pink gold กับสีดำตัดกันที่ผมค่อนข้างชื่นชอบมากๆก็คือพวกน็อตต่างๆพวกนี้ครับไม่ใช่แบบแฉกปกตินะแต่ว่าเป็นหัวแฉกพิเศษนะครับซึ่งทำขึ้นมาโดยเฉพาะซึ่งถือว่าสวยงามดีข้างหลังก็เป็นแบบปกติแหละนะเดี๋ยวลองขึ้นข้อให้ดูครับว่าเมื่อขึ้นข้อแล้วรู้สึกยังไง โอเคครับใส่ขึ้นข้อแล้วนะต้องบอกเลยว่าโอ้โห48 มิลแต่ว่ามันสวยนะเนื่องจากว่ามันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วก็อยู่บนข้อมือ 6.2 นิ้วของผมเนี่ยผมคิดว่าโอ้โหค่อนข้างดีสายนิ่มมากนิ่มตกใจอ่ะสำหรับผมนะราคานาฬิการะดับนี้นะให้สายซิลิโคนคุณภาพนี้บางยี่ห้อนาฬิกาหลักแสนยังไม่นิ่มขนาดนี้เลยนะอันนี้นิ่มมากแล้วที่สำคัญครับตรงตัวของตัวรัดเนี่ยห่วงที่2นะมันจะมีตุ่มออกมาด้วยเพื่อนๆไอ้ตุ่มเนี้ยมันจะช่วยป้องกันไม่ให้สายอ่ะมันเลื่อนออกเพราะนั้นมันค่อนข้างแข็งแรงแล้วก็ทำออกมาได้ดีมากๆผมว่าเขาใส่ใจในรายละเอียดมากๆนะผมขออนุญาตเช็ดหน้าปัดนาฬิกานิดนึงแล้วกันนี่ถ้าให้กระจก sapphire มาด้วยนี่ผมกรี๊ดเลยนะเนี่ยมาดูตรงที่ผมคิดว่าโอ้โหมันดูสวยมากกับราคานาฬิการาคาหลักไม่กี่พันบาทนะก็คือตรงลูมิโนวาครับเขาใส่ออกมาได้น่าสนใจมากๆเดี๋ยวหรี่ไฟนิดนึงแล้วมาดูกันครับว่าเป็นยังไง ปั๊บนี่ครับ มาดูกันใกล้ๆเลยเดี๋ยวนะเป็นไงครับนอกจากเข็มชั่วโมงนาทีนะตรงกลางที่เป็นวินาทีเนี่ย The Eye of Horus เนี่ยมี lume ด้วยมี LumiNova นะครับแล้วก็ตรง marker ต่างๆเนี่ยก็มีด้วยเนี่ยครับเห็นไหมโอ้ ไม่ธรรมดาสำหรับนาฬิกาแบบนี้นะที่ทำออกมาได้สวยขนาดนี้แล้วก็ราคาดี skeleton ด้วยนะ auto โอ้โหแล้วใส่มาครบครันขนาดนี้นะพูดได้คำเดียวครับว่าเกินราคาเกินคุ้มสำหรับผมผมว่าเรือนนี้คุ้มค่ามากๆครับเป็นไงครับกับเรือนนี้ ciga Design The Eye of Horus สำหรับผมผมค่อนข้างชอบมากในราคาประมาณสัก 7-8,000 บาทเพื่อนๆชอบไหมครับถ้าชอบทิ้งคอมเมนต์ไว้แล้วผมจะนำนาฬิการุ่นใหม่แปลกๆใหม่ๆทั้งนาฬิกาหลักพันจนถึงหลักล้านมารีวิวให้กับเพื่อนๆได้ชมหวังว่าทุกคนจะชื่นชอบแล้วกลับมาพบกันใหม่กับรายการ Watch is it โดยหนุ่ยเบนเยี่ยมแล้วพบกันใน episode ถัดไปครับสวัสดีครับ